มาฉีดครั้งแรกไม่ปวดเลยค่ะ สวัสดีค่ะ อุทัยชัยมั่นค่ะ อายุ 71 ค่ะ
คุณแม่มารักษา หัวเข่ากับรักเข่าคลินิกเนี่ยครับ ตอนนี้อาการเป็นยังไงบ้างแม่อัปเดตให้ฟังกันหน่อยครับผม
ครั้งแรก มาฉีดครั้งแรกไม่ปวดเลยค่ะ แล้วมาก็มาจะมาปวดนิดๆก่อนหมอนัดปวดเป็นบางครั้งไม่มากเท่าไหร่
ตอนนี้คุณแม่มารักษาเป็นครั้งที่เท่าไหร่แล้วครับ
ครั้งที่ 4 แล้วค่ะ
คืออาการมันดีขึ้นตั้งแต่ครั้งแรกๆเลยไหมครับ
ใช่ค่ะ แต่เวลาเดินก็มีก็เสียวแป๊บๆที่หัวเข่าเป็นบางครั้ง
ครับ ครับผม
ไม่ได้บ่อยมาก
แล้วคุณแม่ต้องมารักษาทั้งหมดกี่ครั้งครับผม
ทั้งหมด 7 ครั้งค่ะ
แล้วคุณแม่ได้รับการรักษาไปโดยวิธีการไหนครับผม
อะไรล่ะ
ฉีดเกล็ดเลือดเหรอครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ ไม่เรียกไม่เป็น
คุณแม่ฉีดกี่ข้างครับผม
2 ข้างค่ะ ปวดเข่ามารักษาเข่ากับรักเข่าคลินิกค่ะ
ศูนย์รักษาเข่าที่ผู้สูงอายุไว้วางใจ พื้นที่ปลอดภัยสำหรับเข่าของคุณ